ไม่ขัด ไปกันที่คำถามสุดท้ายดีกว่าครับอาจารย์ครับคำถามนี้ไปเกี่ยวกับสุภาพสตรีครับผมถามเข้ามาเรื่องมะเขือเผามันเป็นยังไงครับอาจารย์
ครับ โอ้โฮ คำถามนี้ทิ่มแทงใจผมเสียเหลือเกิน อ้อ ผมไม่ค่อยอยากจะตอบสักเท่าไรครับคำถามนี้
อันนี้อาจารย์มีปัญหากับมะเขือเผาเหมือนกันใช่ไหมครับ
คือจริง ๆ แล้วผมกับภรรยาผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องมะเขือเผานี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับ เราทะเลาะเรื่องนี้กันมาอย่างนานมากครับ
อาจารย์ลองเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับว่าปัญหาเกี่ยวกับมะเขือเผาเนี่ยมันเป็นมานานแล้วหรือยังมันเป็นยังไงบ้างครับ
<sighs> ก็ คือผมไม่ชอบกินผักครับ
ผัก
ใช่ครับ คือว่ามัน ปัญหาเนี้ยคือภรรยาผมอะครับ เวลาเขาทำกับข้าวมาให้ผมกินเนี่ย เขาชอบมีมะเขือเผาใส่มาด้วย ซึ่งผมเป็นคนไม่ชอบทานผักครับ ก็เลยรู้สึกไม่ดีครับ รู้สึกไม่ดีทุกครั้งเวลาทานข้าวกับภรรยา คือผมเป็นคนรักสุขภาพ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือปลาเผาครับ หรือว่าจะเป็นปลานิลอบโอ่ง อันนี้ผมรับประทานทุกเย็นครับ ต้องบอกว่าทานตัวเดียวไม่เคยพอครับ
อร่อยใช่ไหมครับ
ตัวเล็กครับ
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมผมเองก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้วเหมือนกันครับ
ไม่ คือคุณถามผมเนี่ยเรื่องมะเขือเผา ผมก็บอกว่าผมไม่ชอบ ผมชอบกินปลาเผา เออ ร้านนี้เขาไปง่ายนะครับ ก่อนถึงเซเว่นเนี่ยมันจะมีร้านแม่กิมลั้ง แม่กิมลุ้ย แม่กิมเฮียง แม่งเอ๊ย เลยไม่ได้ แดก
เอาละครับวันนี้เราก็ไม่ได้ความรู้อะไรกันเลยนะ
ได้ ได้ความรู้อยู่ครับ
ยังได้อีกเหรอครับ
ได้ครับ
โอเคก็ได้ความรู้ซึ่งไม่ตรงกับคำถามเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับข้าวมันไก่อามินะรัชดาสามสองข้าวนุ่มไก่แน่นน้ำจิ้มรสเด็ดชาตินี้ต้องลองขอบคุณมากครับ
ครับ
ทีมงานเอาใครไหมกูเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย